ระทึกฝูงพิตบูลบุกเข้าบ้านหวิดกัดเด็ก สุดท้ายกัดแมวตาย ด้านพระเจ้าของพิตบูลเผยสุนัขไม่ดุแค่วิ่งไล่แมวจนเกิดเรื่อง
ตื่นเต้นหวาดเสียวตามภาพพาดหัวเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ
อืม
หมาพันสายกัดพิษบูครับ
โอ้โฮ แน่นอนจริง ๆ พันธุ์นี้
ได้บุกเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งอยู่พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมดูภาพก่อนก็แล้วกันครับ
อุ๊ยแมว ๆ ๆ
มาแล้วครับเออสามตัววิ่งเข้ามาตรงนั้นปรากฏว่ามีเด็กนั่งอยู่ตรงนั้นวิ่งก่อนแล้วก็แมวตัวนี้
มันมา แมว
กระโดดขึ้นไปปรากฏว่าหมาวิ่งออกไปนะครับตามแมวแล้วก็สุดท้ายไปกัดแมวตายอยู่บริเวณข้างบ้านหลังนี้ครับ
โอ้โฮ หมาหมู่
ส่วนเด็กสองคนนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นภาพดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับนี่นะทำไงครับได้ยินเสียงตรงนั้นเองครับ
วิ่ง
วิ่งขึ้นไปหนีเอาชีวิตไปก่อนครับสองคน
หมาใครล่ะเนี่ย
นี่นะ หมาวัดครับปกติแล้วหมาวัดนี่จะเป็นหมาขี้เรือนหมาจรจัดหมาถูกทิ้งถูกขว้างแต่ปรากฏว่าตอนนี้หมาวัดนี่พันพิษบูครับ
อ้อ โอ้โฮนี่อ้วนปั๊กเลยอะค่ะ หมาเมืองนอกเสียด้วย
นี่นะหมาราคาแพงบุกเข้ามาบ้านหลังนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้บ้านของคุณสันติกสิทธิรัม
อุ๊ย แมว
นี่นะ บอกว่าได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ที่ขึ้นผมนะครับไปทำงานอยู่บ้านผมนะครับลูกสองคนอายุหกขวบกับห้าขวบนะครับเอาหกขวบกับแปดขวบนี่นะ
ค่ะ
นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่ายายนี่ไปทำกับข้าวอยู่หลังบ้านได้ยินเสียง
มาแล้วโอ้โฮ
หมานะครับทะลุออกมาเลยครับบ้านหลังโอ้โหกระโดดเลยนะเด็กนะครับนี่ทำไงครับ โอ้โหปิดรีบปิดแล้วก็รีบหนีอีกทีเอาตัวรอดครับ เพราะอะไรครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ๆน้องเขาเล่นอยู่นี่ตกใจครับ
โอ
เนื่อง้จากว่าหมาพิษบูนี่นะมันบุกเข้ามาเลยครับนี่มีมีมุงลวดเข้ามาด้วยครับเห็นไหม
อื้อฮือ อ๋อมันมัน มัน มันแหกมาเลยคุณสุวิทย์พังมุ้งเข้ามาค่ะ
โอ้โห ครับ นี่ครับพอมันเห็นเนี่ยหมาเอ้านี่ครับเห็นแมวก็วิ่ง
มันก็หนีไม่ทัน
แมวออกไปข้างนอกแล้วครับวิ่งออกไปสุดท้ายก็ไปกัดแมวตายเพราะฉะนั้นหมาใครเลยครับ
อืม
คุณสันติบอกว่าเป็นหมาวัดนะเป็นหมาของพระโอรูปหนึ่งอยู่ที่วัดใกล้บ้านครับก็ไปทันทีครับไปหาเจ้าวาดไปคุยกับพระแล้วพระบอกว่าหมาของอาตมามันวิ่งไล่แมวไปนะมันก็วิ่งไล่แมวไปก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่อ้าวทำไงล่ะครับเป็นเรื่องของแมวกับหมานี่มันเป็นไปกัดเด็กนี่
อืม อ้าวก็เด็กวิ่งหนีเกือบตายแน่ะ
โอ้โห ทำไงครับเจ้าตัวขึ้นโรงพักแจ้งความครับ
โอ้
เพราะว่าเจ้าวาดก็บอกแล้วว่าเคยคุยกับพระรูปนั้นแล้วนะครับว่าอย่าเลี้ยงเลยหมาแบบนี้ท่านก็ไม่เชื่อว่าอย่างนั้นนะ
ใช่มันดุนะ
ก็เอาหลักฐานทั้งหมดนะครับไปแจ้งความกับตำรวจนี่นะว่านะครับว่าความเสียหายเกิดขึ้นแล้วถ้าสมมติว่ากัดเด็กนะครับกัดลูกผมนี่ใครจะรับผิดชอบเพราะอะไรครับเพราะว่าพิษบูนี่คือสาหมาสายกัดอยู่แล้วครับนี่นะแล้วก็บุกเข้ามานี้เป็นอย่างไรบ้าง
นั่นน่ะสิ อืม ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยอะ
เออครับผมไม่ต้องการเอาผิดพระนะแต่ผมต้องการนะครับว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นข่าวใหญ่ครับล่าสุดจริงๆนะครับนี่นะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วครับหมาใครเหลือหมาพระครับ พระชื่อว่านี่นะ พระชนทยาครับอยู่ที่วัดเขาเทพนิมิตรในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลแก่งเสี้ยนอำเภอเมืองครับ
ค่ะ อื
พระนี้นะครับอายุท่านหกสิบปีแล้วนะบวชมาเก้าพรรษาแล้วครับบอกว่าเลี้ยงพิษบูเอาไว้เป็นพิษบูแท้ๆนี่สองตัวแล้วก็พิษบูลูกผสมอีกห้าตัวแล้วก็หมาพันธุ์ไทยนะครับแท้ๆอีกสองตัวรวมทั้งหมดเก้าตัววันที่เกิดเหตุนะครับอาตมานี่เอาหมาไปวัดอาบน้ำพออาบน้ำปั๊บนี่นะเห็นแมวชาวบ้านวิ่งมา
โอ้โฮ ค่ะ มันตามแมว
หมามันก็เลยวิ่งไล่แมวมันก็เข้าไปบ้านหลังนี้มันไม่ได้กัดใครนี่หลวงพี่ว่าอย่างนั้นนี่นะไม่ได้กัดใครแล้วก็พระในวัดก็รู้นะครับว่าหมาพวกนี้ไม่ได้กัดใครขนาดที่อาตมาเลี้ยงเอาไว้มีนกมีหนูมีอะไรอยู่ใกล้มันยังไม่กัดเลยเพราะฉะนั้นแมวมาอย่างนี้มันก็เลยหมาหมู่เข้าไปนี่นะเอางี้ก็แล้วกันนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคุยกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยว่าอาตมานั้นจะเอาหมากลับไปเลี้ยงที่บ้านเอง
อืม ค่ะ
บ้านอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลวัดครับแต่ถ้าสมมุติว่านะไม่มีคนอาตมานะก็ประกาศเลยว่าหมาทั้งหมดเนี่ยครับใครจะอุปการะเอาไปได้เลยแต่ถ้าไม่มีใครอุปการะอาตมาจะสึกการเป็นพระแล้วไปเลี้ยงหมาเองว่าอย่างนั้นครับเรื่องหมาเรื่องพระเรื่องแมว
อ้อ อืม เรื่องคน
เรื่องคน
โอ๊
โอ้
ย วุ่นวาย อะ ปวดหัวอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ปวดหัวกับพี่เต้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง